เรากับมาเลเซียไม่ได้มีข้อขัดแย้งในเรื่องของ เขตเส้นแดนหรือว่าการแบ่งดินแดนนะครับ อย่างไรก็ตามทุกท่านทราบดีนะฮะปัจจุบันเนี่ย ข้อพิพาทของไทยและกัมพูชาเนี่ยเรายังตกลงกันไม่ได้นะฮะก็ยังมีข้อพิพาทยังมีประเด็นอยู่ในเรื่องของเส้นเขตดินแดน การแบ่งดินแดนนะครับเพราะนั้นเนี่ย การดำเนินงานที่ว่าเนี่ยในเรื่องการบริหารจัดการพลังงานเนี่ยก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ครับ อย่างที่ท่านนายกบอกไว้นะครับในเรื่องของข้อพิพาท กัมพูชาและไทยเนี่ย เราก็จะไม่ยอมเสีย ดินแดนประเทศไทยแม้แต่ กลางเส้นเดียวครับเพราะนั้นเนี่ย ในปัจจุบันก็จะเป็นเรื่องของการดำเนินงานของฝ่ายความมั่นคงนะฮะของฝ่ายทางต่างประเทศที่ต้องจัดการในเรื่องของเรื่องนี้ให้ ไร้ข้อยุติให้มีข้อยุติเสียก่อนนะฮะถึงจะมีการดำเนินงานเรื่องการบริหารจัดการพลังงานได้นะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับ ปัจจุบันสถานการณ์ เรื่องการแบ่งเขตแดนเรื่องดินแดนของไทยกัมพูชายังไม่จบ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการบริหารจัดการพลังงานก็จะไม่มีการเจรจาพูดคุยหรือดำเนินการใดๆทั้งสิ้นครับ
ถือว่าเป็นการ
สุดท้ายนะครับผมขอเรียนย้ำนะครับว่า ในเรื่องของความมั่นคงของชาติอธิปไตยของชาติดินแดนของชาติเป็นสิ่งที่ สำคัญสูงสุดเหนือผลประโยชน์อื่นใดครับขอบคุณมากครับ
ถือเป็นการปิดประตูแนวคิดของคุณทักษิณเลยไหมที่บอกว่าแบ่งกัน50-50เลย
ปัจจุบันจะไม่มีการดำเนินงานใดๆทั้งสิ้นครับจนกว่าเรื่องของเขตแดนดินแดนจะมีข้อยุติครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
เรื่องนโยบายพลังงานสะอาดอะค่ะ ในส่วนของการประมูลค้างทอดรอบ 3,600 เมกะวัตต์มีแผนจะดำเนินการยังไงไหม
ขอ อนุญาตเรียนอย่างนี้ครับพอดีเนื่องจากยังไม่ได้มีการแต่งตั้งหรือว่าโปรดเกล้าเป็นทางการใดๆผมขออนุญาตสงวนไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นมาว่ากันนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
มาคุยทักษิณให้